ครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้ เรา จะได้ที่เท่าไหร่นะครับมันในเกมนี้ลงพีคนะครับ เป็น เกมแรกเลยนะครับที่ลงพีคครับปกติจะไม่ค่อยลงพีคนะครับ แต่จะชอบลง ลงเก็บเครื่องบินนะครับมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันเดือดนะครับลงพีค มาดูกันครับ ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ ได้มาหนึ่งคิวแล้วครับพีค มาดูกันนะครับพีคเราจะได้กี่ตัวกี่คิวนะครับ เพิ่งลงมา น่าจะตัวที่ตายเมื่อกี้นะครับเพิ่งลงมาอีกหนึ่งตัวครับฝั่งโน้น มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่คิวครับ จะได้
Kill.
ได้มาสองคิวแล้วนะครับ มันยิง เยอะนะครับลงพีค มากับตัวละครใบนะครับเห็นเขาบอกว่าเล่น ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ดี
Double kill.
เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะครับกับตัวละครใบครับ เอ หนึ่งสองสี่นั่นนะครับ
Quadra kill.
โอเคครับ เราได้คิวมาสี่คิวแล้วนะครับ เราจะไปอัพสกาให้เป็นเวลสามแล้วนะครับเรามีเหรียญอยู่ สองพัน หกร้อย เหรียญแล้วนะครับ หมดหรือยังไม่รู้นะครับ มีอีกตัวนะครับ น่าจะวิ่งออกไปข้างนอกแล้วนะครับ
Dominating.
เรียบร้อยครับห้าคิวแล้วนะครับ ลงพีคที่เดียวนะครับห้าคิวเกมนี้ มาดูกันครับว่าเราจะไป ถึงบูย่าได้หรือเปล่านะครับ นะครับเราฟาร์มของ ได้มาพอสมควรแล้วครับเรา ไปเปิดตาล่ากันครับ ผู้โชคดีชื่อนงแปดสี่แปดนะครับ มาดูกันครับ เกมนี้เราได้มาห้าคิวแล้วนะครับ พีค เหมือนเขาจะวิ่งมาหาเราเลยนะครับน่าจะอยู่บ้านข้างล่างนี้แหละครับ มาดูกันครับ โน่นครับตาล่าเราวิ่งไปโน่นแล้วนะครับ ร้อย
Unstoppable!
หกคิวครับ อยู่ที่พีคครับที่เดียว เก็บมาได้หกคิวแล้ว ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เขาวงแล้วนะครับ แรงมากเลยนะครับ ตัวข้างล่างครับ เขาน่าจะไม่เห็นแล้วนะครับ เขา เรียบร้อย
Rampage!
ได้มาเจ็ดคิวแล้วนะครับ นี่ เกือบแตกครับ เรานะครับเกือบแตก ยังอยู่ไหมครับอยู่นะครับ ไอหนึ่งสองสี่ไปแล้วครับอ่าโดนครับ